ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ยามเย็นๆพี่น้อง ก็เหมือนเดิมพี่น้อง คลิปนี้ก็มาบ่นเหมือนเดิม เออส่วนคลิปนี้นี่ ก็พอดีว่าไอ้มีไอ้ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามา อ่าไอ้ที่ผมบอกว่าบ้านนอกเราเนี่ย มันมันอยู่ยากถ้าไม่มีเงินนะเนาะเออเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า แล้วทำไมคนอื่นเขาถึงอยู่ได้ล่ะ เออแล้วทำไม ผมถึงอยู่ได้อหย่างประมาณนั้น เออ กะคือพี่น้อง <coughs> คือผมบอกเลย อยู่บ้านนอกนี่กว่าที่ผมจะ ตั้งตัวเออกว่าที่ผมจะ ลงล็อกได้ กว่าที่ผมสิอยู่โต เออก็คือพี่น้อง อันดับคือแรกๆนี่ผมผมก็ไม่ได้อยู่บ้านพี่น้องผมบ่มีทุนเออผมบ่มีทุนเลย คืออาที่แรกนี่คือผม ไปเฮ็ดงานกรุงเทพพี่น้อง เออไปทำงานกรุงเทพแล้วก็เก็บเงิน เออเฮ็ดงานกรุงเทพ แล้วก็เก็บเงิน เออพอได้เงินก้อนหนึ่ง เออ ได้เงินก้อนหนึ่งมากอะ มาอยู่บ้านพี่น้อง เออมาอยู่บ้าน พอมาอยู่บ้านปุ๊บ ช่วงแรกๆก็ บ่มีงานบ่มีเงินพี่น้องแล้วทีนี้ ก็คือว่านะคือคนเรานี่ เมื่อเราไม่มีงานเราไม่มีเงินเนี่ย เราก็จะคิดหาวิธีพี่น้องคิดหาวิธี เฮาสิหาเงินมารายใดเพราะว่าลูกก็ยังน้อยแม่นบ่ แม่ก็เริ่มแก่ชราลูกก็ยังเล็ก อืม ต้องส่งเขาไปโรงเรียนเฮาสิหาเงินทางใด อืม <coughs> ผมก็ ลองไปขายตลาดนัดพี่น้อง ลองไปขายตลาดนัดดู เออพอไปขายตลาดนัดแล้วนี่ มันพอได้อยู่ได้กินพี่น้องมันพอได้อยู่ได้กินแล้วก็ได้เก็บพี่น้อง เออเพราะฉะนั้นนี่ ผมถึงบอกว่า ชีวิต ชีวิตเกษตรกรนี่ผมบอกเลย ถ้าใครอยากเริ่มต้นได้เร็วเอออยาก อยากตั้งตัวได้เร็วนี่ อย่าเริ่มต้นที่อาชีพเกษตรพี่น้องอย่าเริ่มต้นที่อาชีพเกษตร เพราะว่าหยังคือจังแบบเนี้ย เห็นบ่เขาบอกว่าปลูกเล็กๆน้อยๆกินไปก่อนเออเหลือก็ขาย เออไม่ว่าแต่อะไรไม่ว่าแต่พวก ข้าวพวกอ้อยพวกหยังก็แล้วแต่นะคือ <coughs> เราจะไปเริ่มเล็กๆน้อยๆมันจะเริ่มได้ไหมล่ะ เออแม่นบ่คือมันอันนี้น่ะพูดในมุมที่เราเริ่มจากศูนย์นะพี่น้องนะพ่อแม่เราไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยคือเราเกิดมาก็คือ ติดลบติดศูนย์อยู่แล้ว อืม เราไม่มีต้นทุนใดๆเลย เออ สำหรับบ้านนอกเฮานี่ เพราะฉะนั้นน่ะ แล้วถ้าเราจะมาเริ่มต้นโดยการทำเกษตรเพื่อ เพื่อคิดว่าจะตั้งตัวจากการทำเกษตรเนี่ย อย่าเฮ็ดพี่น้อง เสียเวลาเปล่าๆ เสียเวลาซื่อๆพี่น้อง คิดง่ายๆเอาเกษตรเนี่ย อย่างสมมุติปลูกผักปลูกอะไรขายเนี่ย อืม ได้วันละห้า ได้วันละสิบ ได้วันละสิบ ยี่สิบ วันละร้อยแบบนี้น่ะ แล้วเมื่อไหร่มันจะได้หมื่น แล้วเมื่อไหร่มันจะได้แสน แม่นบ่ แต่ถ้าเราไปทำงานกรุงเทพ หาเงินจากที่อื่นก่อน ให้มันมีทุนซะก่อนนี่ สมมุติว่าอยู่กรุงเทพเราได้วันละห้าร้อย แต่อยู่บ้านเนี่ยได้วันละยี่สิบบาท บ้านไม่ได้เช่า ข้าวไม่ได้ซื้อก็จริงพี่น้อง แต่ทีเนี้ยจำนวนเงินที่เข้ามาในระยะเวลาที่เท่ากัน สมมุติว่าสิบวันเนาะ สิบวันเราไปอยู่กรุงเทพนะ สิบ ห้า ห้าสิบ วันละห้าร้อยเนี่ย สิบวันเราได้ ห้าพัน แม่นบ่ แต่อยู่กรุงเทพวันละเท่าไหร่ เอาตีไปวันละห้าสิบบาท เออ ตีไปวันละห้าสิบ อ่ะ ตีไปวันละร้อยแล้วกัน เอา วันละร้อย อืม สิบวัน สิบวันได้พันหนึ่ง นู่นระยะห่างมัน ระยะห่างกันมันตั้ง สี่พัน บาทนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ผมบอกเลย <coughs> สำหรับ สำหรับวัยทำงานหรือว่าวัยที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะพี่น้อง เออ คือจังวัย วัยผมผมไม่แหละ วัยอย่างเรานี่แหละ อายุ ยี่สิบ สามสิบ ช่วงเนี้ย เออ ยี่สิบ สามสิบ นี่วัยแรงงานช่วงเนี้ย คือผมบอกเลย อย่า อย่าคิดจะตั้งตัวด้วยการทำเกษตรพี่น้อง เพราะว่าอย่างเกษตรมันไม่มีใคร มันไม่มี มันไม่มีใครทำแล้วรวยพี่น้อง เออ เกษตรผมบอกเลย ถ้าอยากรวยเนี่ยอย่าทำเกษตรพี่น้อง ถ้าอยากตั้งตัวได้เนี่ยอย่าทำเกษตรพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเกษตรไม่ดีนะ <coughs> คือเกษตรเนี่ยพี่น้อง ราคามันบ่แน่นอน เออ ราคามันไม่แน่นอน เออ แล้วก็เกษตรนี่คือมันลงทุนสูงพี่น้อง ลงทุนสูง แต่ผลตอบแทนนี่มัน มันไม่แน่นอน เออ แม่นบ่ คือจั่งเฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้าขายแบบนี้น่ะ มันจะมีโรคมีเพลี้ยมีอะไรเข้ามานะ แต่รายได้ของเราเนี่ย คือแต่ราย รายจ่ายของเรานะมันมีทุกวันไงพี่น้อง ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ เออ แต่ถ้าเราไปทำงานกรุงเทพหรือทำงานค้าขายหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่เกษตรเนี่ย รายได้ของเรามันจะตายตัวเลย เดือนละ สมมุติว่าเดือนละหมื่นห้าเอา คือบางทีเราอาจจะเหนื่อยหน่อย เออ บางทีเราอาจจะเหนื่อยน้อย บางทีเราอาจจะเหนื่อยมาก มันว่าเฮ็ดงานโรงงาน แต่รายได้ของเรามันคงที่พี่น้อง มันเป๊ะๆ เดือนละหมื่นห้าก็คือหมื่นห้า แต่เกษตรเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดเกษตรนี่ ผมบอกเลย บางครั้งเนี่ยเราเหนื่อยมากมากแล้วเนี่ย รายได้เรายังไม่ขึ้นอีก ยังไม่กระเตื้องอีก เออ บางครั้งนี่ เราทำว่าเราทำดีแล้วน่ะ เราก็ยังไม่ได้รายได้อีก แม่นบ่ เพราะหยัง เพราะว่าการเกษตรเนี่ยมันบ่แน่นอนพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมบอกเลย ถ้าใครอยากกลับมาอยู่บ้าน อยากจะมายึดอาชีพเกษตรนี่ ถ้าอยากจะมาตั้งตัวนะ ผมบอกเลย ต้อง ต้องเก็บเงินจากทางอื่นก่อน เออ ต้องเก็บเงินจากทางอื่นมาลงเกษตรก่อน คือจังแบบนี้แหละ คือสมมุติว่าเราอายุยังน้อยอยู่เนี่ย ผมบอกเลย ให้ไปทำงานอย่างอื่น อืม ทำควบคู่กับเกษตรไป เกษตรเนี่ย เอาเป็นเขาเรียกว่าอาชีพเสริมแล้วกัน อย่าไปยึดเป็นอาชีพหลักพี่น้อง ถ้าไปยึดเกษตรเป็นอาชีพหลักนี่ บ่รวยดอกพี่น้อง เออ พ่อแม่ปู่ย่าตายายผมบอกเลย บอกว่าลูก เฮ็ดนามันบ่รวยดอก ผู้พ่อแม่พูดแบบนี้เลยนะ เออ มันก็จริงอย่างที่ท่านพูดน่ะ เห็นบ่ มีชาวนาคนไหนรวยบ้าง เกษตรเนี่ย ผมถึงบอกเลย คือ ก็คือมัน มันมี คือว่าละมันคือบางช่องที่เขานำเสนอน่ะ เฮ็ดเกษตรมันดีแนวนั้นจั่งซั้นจั่งซี้ รายได้ เออ เดือนละหมื่นสองหมื่น อันนั้นมันก็เวอร์ไปพี่น้อง มันเวอร์เกินไป เออ กว่าคุณจะได้เดือนละหมื่นสองหมื่น คุณต้องขายกล้วยขายมะพร้าวกี่ลูกล่ะ พี่น้องลองคิดพิจารณาตัวนี้เบิ่งพี่น้อง เออ ให้พิจารณาในความเป็นจริงนะพี่น้อง เออ YouTube น่ะ สื่ออะไรก็แล้วแต่ เวลาเฮาเบิ่งน่ะ เราต้องอิงความเป็นจริงพี่น้อง เออ คือเขาเสนอข้อดีมาน่ะ เขาก็ไม่เสนอข้อเสียให้คุณหรอก เออ คือเขาบ่คือผมพี่น้อง ผมนี่คือจะพูดในความเป็นจริง จะพูดในชีวิตจริง พูดในประสบการณ์จริง อืม แต่ช่องอื่นที่เขาไปถ่าย เขาบอกว่าคนนั้นประสบความสำเร็จ คนนี้ประสบความสำเร็จ โอ้ ไม่มีเงินก็ทำได้ ค่อยๆทำไป ผมถามว่าถ้าคุณมีภาระ มีลูกส่งเรียน มีค่าน้ำค่าไฟ คุณต้องรับผิดชอบทุกอย่าง แล้วคุณจะมาทำเกษตรเนี่ย เพื่อ เพื่อที่จะตั้งตัว เพื่อที่จะสร้างตัว เพื่อที่จะได้เงินล้าน มันยากพี่น้อง มันยาก เออ เพราะฉะนั้น ผมบอกเลย เกษตรทำได้พี่น้อง แต่ว่าทำแค่เป็นอาชีพเสริมเท่านั้น ทำแค่พอกินเท่านั้น เออ เกษตร ผมบอกเลย ถ้าตาโตเมื่อไหร่ ถ้าคิดใหญ่เมื่อไหร่ เราจะเหนื่อยพี่น้อง เฮาสิเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้มาคืนทุนมาหรือเปล่า เออ อันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีพี่น้อง เออ เพราะฉะนั้นนี่ การดูสื่อ การเสพสื่อนะ อย่าไปมองแต่ว่าเขาสำเร็จพี่น้อง คนที่เขาสำเร็จได้ส่วนมากพี่น้องเบิ่งเลย ที่เขาไปถ่ายให้ดูแต่ละช่องแต่ละช่องน่ะ พี่น้องคิดดูมูลค่าน่ะ กว่าเขาจะได้มาน่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเบิ่ง เขาต้องลงทุนไปหมดเท่าไหร่ กี่หมื่นกี่แสนล่ะ เออ แล้วถ้าพี่น้องจะไปทำตามเขาน่ะ แล้วพี่น้องเริ่มจากศูนย์ เริ่มจากหนึ่งแบบเนี้ย แล้วอีกกี่ปีมันจะได้เหมือนเขา ถามก่อน อีกกี่ปีมันจะได้เงินหมื่นเงินแสนเหมือนเขา แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากตั้งตัวให้ได้เร็วที่สุด เออ ให้ได้รวยเร็ว ให้รวยเร็วที่สุด ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเร็วที่สุดนี่ ให้เฮ็ดอย่างอื่นพี่น้อง เออ ทำอย่างอื่นควบคู่ไปกับเกษตร เออ แต่อย่าทิ้งการเกษตรนะ เออ ให้เอาเกษตรเนี่ยเป็นอาชีพเสริม เป็นอาชีพรองพี่น้อง ให้เอาอาชีพอื่นนี่เป็นอาชีพหลัก เพื่ออะไร เพื่อที่จะทำเงินพี่น้อง เออ ทำเกษตรเพื่อพออยู่พอกินก็พอพี่น้อง เออ อย่าไปเฮ็ดจนแบบคิดว่าจะรวย อย่าไปเฮ็ด อย่าไปคิดแบบนั้นพี่น้อง อันนั้นมันเป็นแค่จินตนาการพี่น้อง ดูความเป็นจริงเป็นหลัก อืม พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเนี่ย ทำเกษตรมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนี่ย พี่น้องเห็นคนไหนทำแล้วรวยบ้าง ขนาดเจ้าสัวซีพีเขายังไม่ทำนาเลยพี่น้อง คิดแบบนี้มุมองในความเป็นจริงพี่น้อง มองในมุมความเป็นจริง อืม อย่าไปมองใน อย่าโลกสวยเอาจั่งซี้ซะ เออ อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีสาระอะไรมากมาย เล่าสู่กันฟัง